Ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba-ba-da. Ba-da-ba-da-ba-ba. ในวันที่เธอนั้นท้อใจหม่น วุ่นวายสับสนกับร้อยปัญหา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยและล้าสักวันต้องเจอทางออก อย่าใจร้อนให้เธอค่อยๆเดิน ตะวันไม่เคยจะลับลาจาก ยังคงส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่อีกคราวจงมั่นใจจะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ ปาปาดาปา อูปาปาดาปาปาบาดินอูปาปาดาปาปาเพราะจงมั่นใจ จะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่จะเธอลำพังบนโลกใบใหญ่ แบกไว้ทำไมมากมายพันปัญหา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยและล้าสักวันต้องเจอทางออก อย่าใจร้อนให้เธอค่อยๆเดิน
เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น ขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย ไอ้ไอ้พันที่มันมีเขาเมาไหม เมาแล้วทำไมดูเมา
ปาปาดาปาปาโปรดจงมั่นใจ จะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ ปาปาดาปา ปาปาดาปาปาดาดิน ปาปาดาปาปาโปรดจง
คณบดีนะครับ แล้วก็อาจารย์อาวุโสหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ที่ได้ให้เกียรตินะครับ กับพวกเราทุกคนนะครับ กลับมาที่คณะของเราครับต้องต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
อาจารย์ขอบขอบขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
คือผมมานี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลายคนนี้ยังอาจจะเพิ่งแวะแวะอยู่ แล้วก็มาอยู่ที่คณะแพทย์ แล้วก็อยู่ที่จุฬาจน ปีสามห้าก็กลับกรุงเทพ นะครับพอหมดวาระก็กลับไปอยู่กรุงเทพก็ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็เกษียณมาแล้วก็ไปช่วย อาจารย์ชัย นะครับ
ดีใจนะครับที่พวกเราได้มาโอกาสมาและหลายๆคน
อาจารย์หมอมัทนานะครับครับ
ยังยังคงอยู่ที่คณะอยู่ แล้วก็รุ่นราวคราวเดียว
ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกับเนี้ย
ครับ
กับอาจารย์สุริยา
ครับ
อ๋อ
เป็นรุ่นบุกเบิกครับรุ่นบุกเบิก
รุ่นเบิกเบิก
อาจารย์สริยาครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ที่หาดใหญ่นะคะแม่ไม่ไม่ได้อยู่ ที่คณะมาหลายปีแล้ว
อาจารย์อาจารย์วิรัตครับอาจารย์วิรัต
อยู่ที่คณะมาตั้งแต่ปีสองเก้าฮะ
ครับ
มาตั้งแต่ปีสองเก้าแล้วก็ออกไปตอนปีสี่เก้าฮะอยู่ที่คณะอยู่ยี่สิบปีแล้วก็ตอนนี้ไป ไปอยู่ที่นู่นเจ็ดปีละครับครับแต่ว่าก็ยังมาเป็นอาจารย์
ตาม ตามตามเด็กยวไปนะครับ
ไม่ ครับตามเด็กเราวอไป ก็มาสอนพิเศษที่นี่ทุกปีฮะทั้งปริญญาตรีปริญญาโทครับครับ
ไม่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาร่วมเวทีกับอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับ คือจริงๆในบรรดาที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผม เอ่ออยู่ที่นี่น้อยที่สุดครับ เอ่ออยู่ที่นี่น้อยที่สุดคือปีสามหนึ่งถึงสามเจ็ดแต่ว่าเวลาหกปีนั้น เอ่อสร้างความ
สร้างความประทับใจและชื่อเสียงให้กับคณะเป็นอย่างยิ่ง
สร้างความประทับใจแล้วผมคิดว่าผมประทับใจพวกลูกศิษย์ที่ผมได้มีเวลาอยู่กับเขา
ปาปาดาปาปาโปรดจงมั่นใจ ที่อย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ ปาปาดาปา ปาปาดาปาปาบาดินู ปาปาดาปาปาโปรดจงมั่นใจ ที่อย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ ปั๊มปาดาว ปาปาปาดาปาปาดาปาปาดา Oh.